ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน
นางสวย
มิมนางร้ายไทยแลนด์ค่ะ
เพราะ นางเป็นนางร้ายไทยแลนด์ได้ตำแหน่งยัง
ยัง
ได้หรือไม่ได้เราคิดเอาเอง เหมือนแม่ประกวดนางสาวไทยแต่ตกรอบลูก
แต่แม่ดังมาก
แต่
แต่แม่ดัง
ค่ะ
หนูรู้ไหมว่า
มาก
แม่ประกวดนางสาวไทยแล้วตกรอบไอการตกรอบของแม่เนี่ยมันต้องทำให้แม่คิดว่าแม่เป็นนางสาวไทย เพราะเราได้ประกวด หนูฟังแล้วรู้สึกไง ผู้หญิงคนหนึ่งใส่เสื้อของคอเมื่อวานกุหลาบสีฟ้าวันนี้กุหลาบสีขาว
มาหนูอ่านให้ไหม เธอไม่ใส่แว่นนะเธอไม่เห็น
เกลียดอะ
อุ้ย518แล้วนะ
เอ็ดโยอะ
อุ้ย ใคร
คิวอะไรของเธอ
2,000จริงค่ะเป็นหนึ่งใน 2,000 คน มีคนมาการันตี
1 ใน 2,000 คนคืออะไรคะ
มีคนมาการันตี
นี่ดูสิ
น่ารัก
ดิฉันไม่ได้เล่นโลกโซเชียลตอนไม่มีตังค์นะ
อ่ะฝากน้องมิมด้วยนะคะไม่ต้องตามแม่มากหรอก
อุ้ยตายแล้วมิ
มิม
มค่ะ
แม่บอกว่ามิมไม่สวยอ่ะ
มิมมาสวยแบบเด็กอันนี้ก็สวยแบบแซ่บอันนี้สวยแบบต้มจืดอันนี้
หนูเป็นต้มจืดเหรอคะ
เธอ
อ่ะเร็วเล่นละครให้หนูหน่อย
แม่หาว่าหนูเป็นต้มจืดเหรอคะ
มาดูข้างหน้านี้ต้องดูข้างหน้าเอาดิเอาดิ
อ่ะไปเอาใหม่
เอาไป
เอาสู้ให้เท่าเสียงแม่ อ่ะเร็ว
คุณแม่คะ
ค่ะ
คุณแม่หาว่าหนูเหมือนต้มจืดเหรอคะหนูไม่แซ่บเหรอคะทำไมหนูเหมือนต้มจืดอะคะคุณแม่
แค่เสียงอะ ก็เหมือนต้มจืดแล้วอาศัยว่าหน้าสวย
เสียใจค่ะ
ผิวสวย
มิมเสียใจ
มันก็ไม่ได้งามสลวยอย่างที่คิดหรอกค่ะ
บอกวันนี้ว่า แฟนแม่หนูจะแย่งให้ได้
แฟนแม่ค่ะ แฟนแม่หนูจะแย่งให้ได้
เพราะหนูยังสาวยังสวย
เพราะหนูยังสาวยังสวยค่ะ
สาวๆเดี๋ยวนี้ก็ใช้เยอะนะ คนแก่อย่างฉันใช้น้อย รถถอยป้ายแดง ยังไงก็แพงกว่ารถรุ่นใหม่ตกหลุมแป๊บเดียวก็พังแล้วเธอ เธอเชื่อฉันยัง
เขาบอกว่า
ละครฉันไม่เล่นหรอก
อะไรรู้ป่ะแม่มีเพื่อนเล่นแล้ว
เชื่อยังลูก
อ๋อ
ขอโทษนะคะ
เขาบอกว่าแม่ดูเหงานะคะ
นางเอกใหม่
แม่ดูเหงานะคะ
ต้องฟังผู้จัดการว่าจะพูดอะไร แต่คนใหญ่ๆแบบฉัน
อะไรใหญ่คะ
มาจากอายุค่ะ
เขาบอกว่าพี่ลิลลี่
อุ้ยตายแล้วใครวะ
พี่
เขาอ่ะ
มองได้ เชื่ออย่างลูก
เชื่อเราค่ะ
การที่เราจะทำอะไรให้แล้วเนี่ยให้ตัวเรามีความสุขคือดึงทุกอย่างในตัวเราออกมาใช้
เขาให้แม่ร้องเพลงคนจนมีสิทธิ์ไหมคะ
คนจนมีสิทธิ์ไหมคะ คนจนมีสิทธิ์ไหมคะเป็นไง
ปริญญาไม่มีเร็ว
ปริญญาไม่มีมีแต่
เฮ้ยแต่ มีใครอยากเห็นพี่คิวเล่นละครกับแม่ไหมคะ
ไม่ค่ะเรียกลิลลี่แม่เขินตลอด
ตอนนี้ฝรั่งเรียกลิลลี่คนไทยเรียกแม่ลี
เธอไปเล่นนี้ ชื่อลิลลี่เหรอ
มาเร็ว
ชื่อลิลลี่เหรอ
เธอเป็นดารามันต้องกล้านะ
เธอหน้าเหมือนลีลาวดี
โอ๊ย
เร็ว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 
เนี่ยอย่าไปเชื่อคิวเยอะเพราะว่าถ้า
ลีลาวดีเหรอคะ
ไม่
เชื่อคิวแล้วจะตก
มันคือบทละครแม่
อ่ะ
อ่ะเร็ว
ลูกฉันก็เก่ง
โทษนะคะแม่
อ่ะเธอ
เอออ่ะไป ขอโทษนะคะแม่
ได้ข่าวว่า เธอชื่อลิลลี่เหรอ
ก็ ทุกอย่าง ที่มันสร้างขึ้นมาเพื่อชื่อเสียง ฉันก็ไม่แคร์สำเนียงที่ฉันหน้าไทย แล้วฝรั่งเรียกรินลี่ <laughs> หัวเราะอะไรล่ะเธอ ทำไมล่ะเถียงไม่ทันฉันสิมองหาผู้จัดการว่าตอบฉันว่าอะไรเธอรู้ไหมว่าที่ฉันเป็นอย่างเงี้ยเพราะอะไร
เพราะอะไรล่ะคะ
เพราะฉันมีวิตามินมีปุ๋ยในร่างกายพวกเธอเด็กๆอ่ะเธอยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยความเจริญเติบโตกิ่งก้านมันสู้ฉันไม่ได้
อุ๊ยแรงมาก จะเถียงกลับไปว่ายังไงดีนะ
ก็เรื่องของเธอเธออย่ามองผู้จัดการที่ใช้สมองสิยะ
เอ้ยเขาสู้ว่าเธอใช้ไม่มีสมองแล้วเธอต้องด้นสด improvise เหมือนที่เธอเรียนมาเธอต้องสู้
เธอต้องสู้นะเธอมี
โอ้ย
improvise เลยเออ
อะไรเธอคิดออกมาเลยเธอไม่ใช่ว่าดีแต่หน้าตาแล้วก็ดีแต่ผิวพรรณ
อุ้ย อุ้ย
อู้เธอจะสู้กับคนเธออยู่หน้าหมัดเสเธอสู้กับหมัดได้ยังไงฉันน่ะเป็นแม่ของ
อุ้ย เธอต้องเสียงให้ทันเร็วๆ
ของใครคะ
ฉันเป็นแม่ของนางร้ายตัวจริงที่ครั้งแรกนะไม่มีตัวตนแต่เวลาพาให้คนคนหนึ่งลุกขึ้นมายืนได้ในประเทศไทยอยากรู้ไหมล่ะว่าลูกฉันเป็นใคร
เธอไม่มีซีนเลยมิม
ลูกใครคะฉันเนี่ยเป็นนางร้ายไทยแลนด์
ฉันน่ะถ้าฉันเกิดไวนะ ฉันก็จะชิงกับเธอ
ไม่ได้ค่ะยังไงที่หนึ่งเนี่ยก็ต้องเป็นของฉัน
แต่ฉันดูเธอแล้วนะเป็นหรือไม่เป็นนะ ฉันก็ชอบเธอ
เอา
อุ๊ย
ฉันเปลี่ยนบท
ฉันเปลี่ยนบทว่ะ
เพราะเธออยู่ข้างลูกฉัน
อุ๊ยน้องอยู่ข้างพี่ตาค่ะ
กี่คนแล้วคิว
คนดูคนแชร์ไลค์ฉ่ำเลยตอนเนี้ย
ว้ายตายแล้ว
แม่สู้เขาแม่น่ารักอ่ะ
ฉัน
426คนดู
อุ๊ย
เขาเล่นละครกัน
นั่นไง
สวัสดีค่ะ
อยู่ เขาเล่นละครแม่สนุกมากแม่มีเพื่อนเล่นละครเขาบอกว่าแม่ได้เพื่อนเล่นใหม่แล้วอ่ะเล่นให้พี่บุ๋มดูใหม่ ได้ข่าวว่าชื่อลิลลี่ใหม่1 2 3
ฉันไม่มีอะไรที่จะกอยฉันไม่มีอะไรที่จะเกกลับมาเพราะสมองฉันจะมีแต่สิ่งใหม่ๆเกิดขึ้น
อ่ะเร็วๆ เขาเล่นละครกันอ่ะเร็วๆ
นี่ ได้ข่าวว่าชื่อลิลลี่เหรอ
ข่าวนี้มาไวมากนะเธอรู้ได้ไง
ก็คนแถวนี้เขาพูดกันนะจ๊ะ
ฉันรู้แล้วพวกปากยาวปากยืดนะแล้วก็ตัวสูงนะแล้วก็ไร้หุ่นไร้หุ่นไร้เอวนะอิจฉาฉันก็เลยมีเอว
วิเขาบูลลี่ วิเขาบูลลี่อ่ะ
นี่แกบูลลี่ฉันเหรอ
ฉันว่าเธอกระทบคนอื่น
นี่กล้าว่าฉันกระทบคนอื่นอย่างนั้นเหรอ
ฉันกล้าสิเพราะคนนั้นน่ะฉันก็ไม่ได้ชอบเท่าไหร่หรอก เกิดมาก็ไม่ใช่เป็นเจ้าของของความเป็นผู้หญิงก็สวยเกินไป
อุ้ยบูลลี่
นี่คุณบูลลี่ฉันเหรอ
ฉันไม่ได้บูลลี่เธออะไรทั้งนั้นแหละฉันบอกเลย
ไปเล่นด้วยเขาสิหน่อย
ใครบูลลี่อะไรใครทั้งนั้น
พอ
ไม่
เขา
แหละ
เอา
เร็วๆขอเล่นละครหน่อย
เธอไม่ยอมอุ้ยตาย
ไปปกป้องเด็กของตัวเองหน่อยเด็กของเองสู้แม่ไม่ได้แล้ว
นางเอกนะ
นี่แกเป็นใคร
เขาสิ เออ
มายุ่งกับเด็กของฉันทำไม
อุ้ยเธอ ถึงเธอจะมีสองคนนะแต่ฉันก็ไม่กลัวความชนที่เธอจะมาชนฉันหรอก
แกพูดอะไรไม่เรียกไปเปื่อยฮะ
อย่าไปยอมค่ะ
แกพูดอะไรไม่เรียกไปเปื่อย
เธอไปได้ยังไงเธอดูฉันมั่งนะฉัน
เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะแม่
จะเอาใช่ไหม
เอา
เออตบแม่มือใหญ่มะปากเท่ารั้ว
แกจะเอาใช่ไหม
โอ้เฮ้ย
เวอร์มาก กลัวหลงจริงนะเนี่ย
อันนี้ลมจริงลมจริง
หลงจริงใช่ไหม หลงจริงใช่ไหม
ลมจริงเพราะเตะกล่องลมจริง ลมจริงเพราะแม่ตะดุดกล่อง
อย่ามาจับฉันนะพวกคนนะทำลายฉันลุมฉันฉันไม่ยอมเลยนะ
เหนื่อยว่ะ เอายาระงับป้ายเขากินสิ
นางร้ายเธอจะมาสู้นางเอกแบบฉันได้เหรอ คิวพอใจยังจะ
เดี๋ยววันนี้ฉันเล่น TikTok ฉันต้องเจอคนแคปหน้าจออย่างนี้อีก
ขอเข้าห้องน้ำ
แม่ลีสู้ๆกับละครแย่งอะไรกันคะ วุ่นวายมากทีมน่ารัก
อะไรนะไม่ได้ชมฉันเลยเหรอ
เขาบอกว่าทุกคำพูดแทรกคำสอนผู้ใหญ่ที่มีประสบการณ์หวังให้คนรุ่นใหม่มีภูมิต้านทานของชีวิต
ใช่ ภูมิต้านทานของชีวิตเราชอบอะไรเรางัดออกมานี่มันคือโลกโซเชียลที่แค่วันเดียวไม่ต้องใช้สื่อ
600 คนแล้ว600 คนแล้ว
มันควรจะเป็นพันนึงนะไม่งั้นจะหยุด เคยเห็นไหมตั้งแล้วก็ตั้งให้ตลอดทอล์กโชว์
673และสนุกมากชุดแม่ลีสวยค่ะ
โอ้ยชุดดิฉันก็ไม่ธรรมดาก็ย้ายกันมานะคะทุกคนนะย้ายมาอยู่ที่นี่นะเพราะไม่ได้ขายของนะคะถ้าจะซื้อก็ไปซื้อจากตัวแทนเอาอันนี้มาสร้างสีสันให้กับโลก TikTok นะคะ
เขาบอกว่าแม่กินอะไร energy เยอะมาก
เหมือนเนาะ
อะไรนะ
แม่กินอะไรมา energy เยอะมาก
โอ้ย drip วิตามินมาค่ะไม่กินอะไรส่งๆเด็ดๆนะคะเพราะว่าร่างกายมีร่างเดียวคุณไม่เอาของดีใส่ได้ไง
แอร์มันไม่เย็นไม่มีใครรู้เรื่องเลยเหรอ
ฉันรู้ฉันก็เลยร้อนอยู่
ไม่ปิดดิ
ลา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 
แม่เต้นมันๆหน่อย
เอามันเท่านี้แหละคิวเอาฟิลเตอร์สวยๆนะ
ก็มีอยู่แล้วนี่ไงแม่ใส่ไว้อยู่แล้วอะ
ไหนล่ะ
สวยอยู่นี่
แอร์ 30คงเย็นหรอกชาติเนี้ย
ก็วันนี้ก็ต้องเดินสายต่อแต่มีนางร้ายป้ายแดงเขาบอกว่าไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เลยมาไหว้
เขาบูลลี่อะไรปะ เมื่อวานเธอไลฟ์กัน4 คนคนดูยังแค่200ฉันไลฟ์คนเดียวฉันดูคนดูตั้ง 2,000
โอ้ปกติแม่80แม่มั่นอะไรเอ่ย เขารักแค่วันเดียวเรามั่นแล้ว
พอพูด2,000เขาบัฟใจเลยบอกว่าเมื่อวานพวกหนูไลฟ์กัน4 คนน่ะคนดูหนูแค่200เขา
ใช่ แล้วประเด็นคือมีพยานด้วยนะคะ
แล้วหนูบอกว่าฉันนั่งไลฟ์คนดู2,000 2,000 คน
ฉันน่ะเรียกได้อ่ะ
มั่นอะไรเอ่ย
รีบัฟคนอื่นไม่หยุด
ลีชอบบูลลี่อ่ะ
เท่าไหร่แล้วอะคะ
จริง อะไรนะ
ลีเป็นอย่างนี้ของลี
โห
698 ไหนอะมัน
แป๊บเดียวฉันบอกแล้วฉันบอกเลย
บอกอะไรเอ่ย
ฝากเนื้อฝากตัวลิลลี่หน่อย
ฝรั่งเรียกลิลลี่คนไทยเรียกแม่
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะทุกคนแล้วก็
ลี ฝรั่งเรียกลิลลี่คนไทยเรียกแม่ลีจำไว้แค่นี้ไม่ต้องจำ
แม่ แทนที่แม่ค่ะ
นี่ลิลลี่ตัวจริงอยู่นี่เขาเป็นลูกเซี่ยว
เยอะ
ใช่ค่ะหนูเป็นลิลลี่ค่ะ
ลูกเสี้ยวหนูต้องมานั่งนี้ค่ะลูกมันได้เวลาแล้วลูก
เออไป ลิลลี่ NPC หน่อยอะลิลลี่ NPC หน่อยเขาส่งกุหลาบมาให้ลิลลี่
อุ้ย หนูอยากเห็นน่ะ
อ่ะลิลลี่ NPC หน่อย
ลีลาวดี
ที่เขาทำอย่างเงี้ยค่ะ
ไหน
เออ NPC อ่ะ
คืออะไร
เขาส่งกุหลาบมาให้
ไง
แล้วต้องทำไง
เออลีลาวดีเออกุหลาบมาแล้วกุหลาบมาแล้วเร็ว
กลับมาแล้วค่ะ
ที่เล่นทำงานได้ที่ดู
อย่างนี้เหรอ
เออที่วิวเล่นอ่ะเขาส่งกุหลาบให้3 ดอกเร็ว
1 ดอก2 ดอก3 ดอก
เขาไม่พูดเนาะ
อุ้ยเขาทำ NPC 894 คนเลยอ่ะ
วิ
เอาละ
เอาแล้ว
ขอบคุณ
ลีลาวดีมาแล้วลีลาวดี
สองดอกค่ะลีลาวดีสองดอก
ลีลาวดีอีกแล้วแม่
เขาว่าฉันเป็นดอกกลางคืน
อุ้ยจะ 1,000 คนแล้วอุ้ยเอาทำ NPC ปะ
โกหกป่ะเนี่ย
ไม่โกหก
เออแม่ลองทำ NPC
ดูดิ
951 คนแล้ว
อ่ะลีลาวดี
อุ้ยคนเยอะมาก
ลีลาวดีทำงาน
เฮ้ยลีลาวดี
ไอติมไอติมไอติม
ลีลาวดี
ไอติมมาแล้ว
ไอติม
อุ้ยจะ1,000 คนแล้ว อุ้ยทำ NPC คนขึ้นเลยอ่ะ
ไอคิวหลอกแม่ใช่ไหม
1,000 คนแล้วค่ะ
พันคนแล้วค่ะ
จริงใช่ไหม
1K จริงค่ะ
อ่ะลีลาวดีใครส่งลีลาวดีให้แม่หน่อยลีลาวดีมา
ตัวโน้ตตัวโน้ต
ลีลาวดีไง
ลีลาวดี ลีลาวดี
ลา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  อุ้ยมงกุฎมงกุฎดอกไม้มงกุฎดอกไม้
ลีลาวดีลีลาวดี ลีลาวดี เอามงกุฎเอามงกุฎมีไหม
อุ้ย1,000 คนจริงนะเว้ย
ก็บอกแล้วไง
อาการเราหนักนะ
หนูว่าทางลุงแม่ไม่ใช่ไลฟ์ขายของทำ NPC ไปเรื่อยๆ
ไม่ควรไลฟ์ขายของควรจะบอกว่า ความรักมีสองอย่างผิดหวังกับถูก
จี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 แล้วเต้นจีจีหน่อย
จีจีเล่นยังไง
ตามไปเถอะลีลาวดีเต็มเลย
ลีลาวดีก็อ๋อลีลาวดี ลีลาวดี ลีลาวดี ลีลาวดี
ไอติมไอติม
ไอติมแบบ คนมันน่ารักทำอะไรก็น่ารักนี่ยังไม่ได้แต่งตัวนะ
แม่คำชมเขาให้คนอื่นชมไม่ใช่ชมตัวเอง
โอ๊ยชมตัวเองมันจะเกิดพลัง
ไมโครโฟนไมโครโฟน
คิว
อุ้ยคนส่งของขวัญให้แม่เต็มเลยนะ
ขอบคุณค่ะ
นี่1,000 คนแล้วนะ
ค่ะ
เอาหมวกมาทำไมอ่ะ
ใส่ไง
อุ้ยทำ NPC คนขึ้นเลยอ่ะ
เราบ้ากล้อง
เอ็นดูแม่เหนื่อยแม่เขาสนุกค่ะดอกกุหลาบมาอีกแล้ว
ขอบคุณค่ะกุหลาบน้อยลอยคอค่ะ
กุหลาบเร็วกุหลาบ
กุหลาบก็
จีจีแม่จีจี
หัวใจ จีจีทำไง
ทำไงก็ได้
เราต้องคิดสร้างท่าเองไม่ต้องมาเอาของคนอื่น
ใช่ อย่าดมอย่าดมอุ้ยเขาให้สร้อยทอง
โอ้เป็นลม
สร้อยทอง
อุ้ยสร้อยทอง
ทำยังไง
โอ้กิ้งก่าได้ทอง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 
กิ้งก่าได้ทอง อ๋อเขาให้ I love you แม่
เอาหัวใจฉันไปแสเอาหัวใจฉันไปแสเอาหัวใจฉันไปแสเอาหัวใจ
เขาให้ mini heart แม่
แต่มันควรจะขึ้น 2,000 นะ
ก็ทำลีเนี่ย
ตอนนี้เท่าไหร่อ่ะ
1,000 เดียว 1,000K เขาบอกไปเยอะว่าเขาขึ้น 2,000 คน
2,000 ค่ะที่ TikTok
อ่ะเป็นกล้องหน้าเผื่อจะ 2,000 คนอ่ะ
อ๋อ ใช่มันต้องเป็นกล้องหน้าคิวอ่านเดี๋ยวต้องอ่านเองด้วยนะ ก็บอกทุกคนนะคะว่าร่างกายมีร่างเดียวพูดเหมือนเดิมนะคะนี่
ไม่แม่พูดเรื่องเร็วเดี๋ยวคนออกต้อง NPC กุหลาบ
NPC กุหลาบก็
เห็นไหมออกไปเลยคนนึงเหลือ999
อย่าหยุดหยุดจริงปะ
จริง
เข้ามาเข้ามา come on come on come on เข้ามาเถอะมา
รักแม่ลีค่ะ
รักเหมือนกันค่ะรักทุกคนนะคะก็ขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามอะไรหลายๆอย่างอุ๊ยอะไรอะหัวใจ อ่ะ
อย่าดมอย่าดม
หายชื่นใจ อุ๊ยดอกกุหลาบ ดอกกุหลาบอุ๊ยอันนั้นแหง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  อุ๊ยอันนั้นดอกอะไรอะ
งูฉันก็ซื้อมาแล้วไง ในเอาในเซฟล่าไง
งูในเซฟาร่าไม่มี
วันนี้เขาจะไหว้กันเนาะ
อ๋อเสือเออ
อันนี้ตอนนี้ก็เล่าตลกไปไม่
สีเข้ม
เอาเรื่องเครียดเนาะ
ใช่แต่สีมันเขียนอะไรดูดิ
ความเครียดเป็นสิ่งที่ไม่ดีอ้อยขอบคุณมากค่ะ
แต่มีสีส้ม
เอ้ย
อันนี้เขาเรียกอะไรนะแก้มส้มเหรอเขาเรียกอะไรเนี่ยได้บ่อยมากเลย
สวย อ่ะทำ NPC เร็ว
IPC
ปากเป็นไร
ปากสวยไงไม่ใช่คนชมว่าปาก
ปากเป็นอะไรแม่
<laughs> หน้าตาก็ดีนะคิวนะ
หาชมตัวเองเลยเหรอ
มันควรจะชมตัวเองนะเขาไม่ให้มูลี่คนอื่นก็ชมตัวเองไป
แต่แม่ชอบบูลลี่คนอื่นนะ
ก็นิดหน่อยอะถ้าคนนั้นแบบไม่ชอบ
อ่ะแสดงว่าแม่ไม่ชอบหนูเหรอชอบบูลลี่หนูอะ
กุหลาบน้อยลอยกาย
แม่ไม่ชอบหนูเหรอ
ก็เป็นบางเวลา
ทำไมอ่ะ
บางเวลาก็รักหมดใจบางเวลาก็เหลือศูนย์
เวลาติดลบจ้ะ
จริงบางเวลาด่าเกิน
อุ้ย ดูมีน้ำหนักทุกอย่างเลยคิวดู
ทำไมต้องด่ากันแรงขนาดนี้อ่ะ
ใครเนี่ยเข้ามาวูวี่วูวี่วูวี่อะ เท่าไหร่แล้วคิว
มาแสดงละครใส่แม่ฉันทำไม
หล่นเหรอหล่นเหรอคิว
ทำไมแม่ต้องด่าไม่ลน
งามน้องงามจะงาม
มิมจะสู้แม่ไม่ได้ได้ยังไงไม่ได้นะ
มิม
หยดย้อย
แม่ต้องเจอใครรู้ป่ะแม่ต้องเจอลีน่า
อะไรอ่ะ
จริง แม่กินเยอะเอ้ยลิเอ้ยยายมิมกินเยอะมาก
เนาะ
นี่คนพันกว่าเรามานั่งนี่ค่ะเสนอหน้าเสนอตาหน่อยค่ะนางไลฟ์คนใหม่
700 คน
เราต้องมาเสนอหน้าเสนอ
นางร้ายคนใหม่ด้วยนะคะ
หน้าตามสะสวยเนาะ
ตาหน่อย ฮะ
หน้าตามสะสวยหน้าไม่แต่ง
นางบอกว่าไม่สวย
หน้าสวยผิวสวยพูดอย่างนี้ละ
ฮะ ใครบอกไม่สวย
แม่บอก
กำหมัดพูดเลยแต่ว่า
แม่บอกน้องไม่สวยนะ
สวยจัดเกินไปมัน
เออน้องหันมาอย่างนี้เลย หนูไม่สวยตรงไหน
ตัวขาวจัวเลยฉันว่าฉันขาวแล้วนะฉันขาวปลอม
ดูมิมหน่อยค่ะ
ใครอะคะโอ้ยสวัสดีค่ะทุกคน
สวยแม้กระทั่งเท้าอ่ะ
โอ๊ย
บ้าไปแล้วอ่ะ ดูนางเลย
พี่น้องสี่คนนะผู้หญิงหมดเลย
ฮะ แล้วเหมือนกันไหม
ก็คล้ายๆอยู่นะคะ
เหรอ
ใช่
แล้วก็บอกว่าให้รีบดังแล้วรีบมาขายของลูกขายของมันรวย
รู้ดังแล้วก็รีบมาขายของกับแม่เนี่ย
เดี๋ยวจะไปขายของกับแม่ดีแล้วค่ะทุกคน
ใช่ค่ะมนุษย์ก็เหมือนอะไรครับผู้สิขา
แล้วหนู ฟังยาว
มนุษย์ก็เหมือนต้นไม้ไม่ใส่ปุ๋ยเพียงดินจะเจริญเติบโตได้อย่างไรลูก
อ่ะพูดเหมือนแม่อะมนุษย์ก็เหมือนเลยนะ
อ่ะพูดแล้วมนุษย์ก็เหมือนต้นไม้
มนุษย์ก็เหมือนต้นไม้ไม่ใส่ปุ๋ยพรวนดินจะเจริญเติบโตได้อย่างไรรอเรือชัดด้วยอ่ะ
มนุษย์ก็เหมือนต้นไม้ถ้าไม่ใส่ปุ๋ยพรวนดิน แล้วก็
จะเจริญเติบโตด้วยอย่างไร
จะเจริญเติบโตได้อย่างไร
ใช่ค่ะ
มองไม่เห็นนะขอเป็นกล้องหลังได้ไหม
ดูดิมันยุ่งอ่ะแล้วมันเหมาะมันต้อง
ไม่แม่ติดฟิล์มกันเสือก คือหนูมองข้างๆไม่เห็นเข้าใจปะ
ไม่น่าติดเลย
เออไปติดทำไมอ่ะ
ก็กลัวคนอื่นเขาเห็นข้อมูลลับไงอย่างคิวไงคิวมันชอบยุ่งเผลอไม่ได้นะมิมระวังนะมันชอบชงเยอะไง
ก็
จริงเหรอคะพี่คิว
บุ๋มก็จะเงอค่ะเดี๋ยวนี้
ไม่จริงค่ะ
อ่ะ
นี่เขาจะบางทีเขาจะเงอติดตัวว่าอุ๊ยฉันลืมตัวฉันจะเงอทำไม
คิว มนุษย์ก็เหมือนต้นไม้ไม่ใส่ปุ๋ยพรวนดินจะเจริญเติบโตได้อย่างไร
พี่บุ๋มอย่าพยายามว่าหนูเพราะอะไรเข้าว่าหนูเดี๋ยวนี้เข้าตัวเองหมดเมื่อก่อนเขาไม่เป็นคนขี้พี่เผือกนะเดี๋ยวนี้เขาอยู่ดีเขาจะเงออุ๊ยฉันลืมตัว ตลกมาก
แอบแล้วเนาะ
แอบเบลว่าโอ้โหเวลาต่อหน้าคนเนี่ยทำแบบเอ้ยไม่รู้เรื่องไม่รู้อะไรเลยแต่เวลาลับหลังเลยแชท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 
พี่บุ๋มแอบแบว อ่า
มูลี่มูลี่หน้าต่างนะ
เออเออเออ
ไม่ใช่มูลี่บ้านนะ
เออเออเออ
ถ้ามูเล่มูลี่บ้านจะ
พูดอะไรวะ
ยาวขนาดนี้
แม่พูดอะไรอ่ะ
พูดแบบแอบเบล
พี่บุ๋มเกมพิซซ่าค่ะซึ่งพรุ่งนี้ถ่ายพรีเซนเตอร์ด้วยซ้ำ
ฉันยังไม่ได้กินข้าวแต่เช้า
พรุ่งนี้ดิฉันก็ไปไลฟ์ให้กับพี่เอสุปชัยค่ะ
ถ้าเธอได้พรีเซนเตอร์ผมบุ๋มก็ได้พรีเซนเตอร์ผมค่ะ
เอาน้องไปฝากพี่เอบ้างสิเร็ว
พรุ่งนี้ไปกับแม่ลูกไปบ้านพี่เอ
อยู่กับพี่เอน่าจะปึ้งเลย
พรุ่งนี้ไปกับแม่ไปบ้านพี่เอเพราะว่าต้องไปไลฟ์มูให้พี่เอพรุ่งนี้บ่าย 2นะคะไปเจอ แม่ลีที่บ้านพี่เอสุปชัยค่ะ
แม่ปังมากค่ะ
ปังหรือไม่ปังก็ไม่รู้โอ้ยหนูถูกใจมากลูก
ใช่ค่ะต้องตอบแม่แล้วค่ะ โอ้ยใช่ค่ะแม่
ถูกใจมากเราต้องไปด้วยกัน
ใช่ค่ะแม่
เราต้องหาซุกช่องทางเลย
นะพรุ่งนี้
เชื่อแม่ค่ะลูก
ที่เราไปเรียนเราไม่ไปแล้วเนาะลา
เออ
ไม่ต้องไปแล้ว
งาน
อยากไปกับแม่
ค่ะเราต้องเอาเงินก่อนค่ะ
ลางานลางาน
ใช่ค่ะ
ฮะ
พรุ่งนี้ไปหาพี่เอสุปชัย
ใช่ค่ะบ่ายดิฉันแต่งหน้าเสร็จประมาณ11
ใช่ค่ะ
โมง
อ๋อที่พรุ่งนี้เธอจะขอคิวมาขอคิว
ฉันไม่ขอคิวใครหรอกฉันมีแล้ว
เธอจะมาเขาจะมาแย่งช่างแต่งหน้าเธอด้วยนะ
ไม่ค่ะฉันมีแล้ว
ใครคะ
แรงมาก
มีคนใหม่ค่ะ
เขาบอกว่าเลื่อนได้ไหมเขาจะใช้ของเรา
No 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 I
สรุปพรุ่งนี้
don't speak because
เธอจะไม่ตามมากองเหรอ
I give มีช่างแต่งหน้าแล้ว
เขาจะมาแย่งของเราด้วยนะเขาบอกเลื่อนได้ไหม
ฉันอย่างนี้นะฉันมีงานทุกวันนะ
แม่เอารูปน้องไปนำเสนอพี่เอหน่อยสิ
สวยมั่นค่ะแม่
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็วิดีโอคอลแล้วก็บอกพี่เอปั้นผู้หญิงที่เป็นสีผิวอะ
เดี๋ยวส่งรูปคิวส่งรูป
ชมพูบ้างก็ได้ค่ะ
อะไรวะ
อะไรวะ
ผิวชมพูไงเพราะเด็กพี่เอเขามีแต่
เรื่องอะไรเนี่ย
น้องมิมเล่นธี่หยดค่ะใช่
ขาวไง ใช่ค่ะ
ใช่
เขาต้องเอาอยู่แล้วเพราะว่าอะไรน้องมิมเขาเล่นกับพี่ณเดชน์เพราะพี่ณเดชน์เป็นเด็กของพี่เอสุปชัยพี่
แล้ว
ยังไงพี่เอเขาก็ต้องเห็นอยู่แล้ว
ต้องเห็นแล้วก็ไปกับแม่ลี
ใช่ค่ะตอนนี้ต้องไปเกาะแม่ลีค่ะใช่ค่ะ
อย่าไปกับแม่เอาลูกไปพอ
โอ้ยดูอีพวกผู้จัดการเบ้ปาก
เลีย เลียอีกเลียอีกเลียไปเลยประจบอีก
ใช่ค่ะตอนนี้ต้องเกาะแม่ลีค่ะบ๊ายบายค่ะพี่บุ๋ม
มึงคุณน้องอยู่เป็นนะ
น้องยัง19แม่อย่าพูดไม่พอสิ
แม่พูดดีๆดิ
คุณน้องคะอยู่เป็นนะลูก
เดี๋ยวพี่พีทถ้าเผื่อว่าน้องพูดหยาบไม่ได้ติดหนูนะติดแม่หนูจะบอกพี่พีทอย่างนี้
พี่เพ ชรหนูไม่ได้พูดนะพี่เพชร
พอพี่พีทบอกว่าอย่าไปติดพี่คิวมากหนูไม่พูดหยาบกับน้องเลยนะ
แต่แม่ไปประชุมครอบครัวแม่ก็เห็นไหมเหมือนแม่นะ ประชุมครอบครัว
น้องยังไม่บรรลุจริงแม่น้องยังไม่บรรลุนิติภาวะเลยแม่พูดไปหยาบคายอ่ะ
พูดอะไรล่ะ บุ๋มเอานมมาเสิร์ฟแม่หน่อยลูก
อะไรนะ
เอานมที่หนูเป็นพรีเซนเตอร์มาเสิร์ฟแม่หน่อย
นม
ทำไมก็เลยวะ
พี่บุ๋มเป็นพรีเซนเตอร์นมไหมเหรอ
อะไรนั่นน่ะน้ำเต้าองเต้าอู่น้ำเต้าอะเต้าอองอะ
เขาจ้างไลฟ์เนาะ
เขาจ้างไหลอะ
เขาจ้างเพิ่มแล้ว
แล้วบอกแม่ด้วยนะว่า
แต่เขาไม่จ้างกับแม่นะเขาจ้างกับพี่พีท
ฮะ
เขาจ้างใหม่แล้วแต่เขาจ้างกับพี่พีท
ทำไมเขาเป็นอย่างนี้เอาเก็บไปเลยนะ เอาเก็บไปในตู้เย็นเลยนะแล้วใครอยู่นะเดี๋ยวก่อนนะอะไรนักหนาเนี่ยอะไรเดี๋ยวมาตั้งในไลฟ์ฉันเอาออกไป
เขาไม่จ้างแม่เหรอ
เขาจ้างกับพี่พีท
ทำไมล่ะฉันน่ะอวบอิ่มขนาดนี้เป็นอะไร
ทำไมเขาไม่จ้างแม่เพิ่มอ่ะ
ดูเหอะบ้านฉัน
เขาบอกว่าเข้ามา
เหมือนตลาดนัดไหม
เขาบอกว่า
เนี่ยอะไรเนี่ย
เขาบอกว่า เข้ามาแล้วออกไม่ได้ช่วยด้วย
จะออกได้ยังไงนะ
เขาบอกว่าเพลินมาก
อะไรนะ
โอ๊ยตลกมากน่ารักเขาบอกเข้ามาแล้วออกไม่ได้ช่วยด้วยเพลินมาก
โห
แม่เดี๋ยวไอ้บิวพางมันด่าเอานะ
โอ้ยไม่รู้จะใส่รองเท้าคู่ไหนดีเดี๋ยวก่อนขยับก่อน
แม่อย่าไปเหยียบรองเท้ามัน
ว่าแล้วก็ใส่คู่นี้ก่อนเพราะว่าน่าจะวัยรุ่นที่สุด โอ้โหคิว
เดี๋ยวมันด่าแน่มันเห็นในไลฟ์อ่ะ
น่ารักครับ FC เขาบอก
ก็เมื่อคืนนี้มีผู้ชายนะให้ดอกกุหลาบประมาณ100 กว่าดอกก็บอกว่าขอบคุณนะคะ ที่ให้ลิลลี่
อ๋อเมื่อวานมีคนในไลฟ์มาฟ้องว่าแม่ไปเยี่ยมพ่อเจนแล้วบอกว่าขอให้พ่อหายไวแล้วก็ตบเข่าพ่อทั้งที่พ่อเพิ่งผ่าเข่าด้วยซ้ำ จริงไหมคะ
อ๋อ
ทำไมนิสัยแบบนี้อ่ะ
อ๋อคิวที่ปากเนี่ยมันเล็กไปนิดนึงนะ เราว่าน่าจะฉีดเพิ่มนะ
ก็มีคนพูดจริงๆว่าตลกแม่ลีมากค่ะไปเยี่ยมพ่อเจน แล้วก็ตบเข่าพ่อว่าหายไวๆนะเจน ในขณะที่พ่อเพิ่งผ่าตัดเข่าด้วยซ้ำหนูขำมากหนูแบบจริงปะเนี่ย จริงไหมจริงแถลงการมาหน่อย
โอ้หูตึงมองอะไรไม่ได้ยินเลยฟังอะไรเนี่ย
จริงอย่างเงี้ย
จริงใช่ไหม
แน่เลย
เขาบอกว่าคนในไลฟ์ขำมากๆพ่อเพิ่งผ่าเข่าแล้วไปตบเข่าเขาทำไม
เหรอ
เขาบอกขำขำหนูพูดเองบิวเล่าอ๋อเขาบอกว่าบิวเป็นคนเล่าในไลฟ์
อื้อหือไอ้บิว
อ๋อบิวเป็นคนเล่า
ทวงทั้งหมดเลยที่ยืมไปเอามาคืนให้หมดเลยนะ
อ๋อบิวเป็นคนเล่าใช่ไหมทุกคน
หนูเป็น ผมแม่เป็นไง
แกมันตลกเกินน่ะ
หายากไหม อ่ะเอาเนี่ยตอนนี้เหลือเท่าไหร่แล้ว
เขาบอกว่าคิดถึงคุณลี 1,400ค่ะจะ2,000 แล้ว
มันไม่ได้เลยมันต้อง2,000เพราะเท่าไหร่แล้วเนี่ยแค่1,400 1,500พี่ TikTok ขาไม่ได้มาขายของ
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ